ส่วนในปี 6869 ก็ค่อยว่ากันนะครับแต่ผมเชื่อว่ารัฐบาลก็น่าจะมีการตั้งงบแจกต่อไปเรื่อยๆนะครับนอกจากผู้มีรายได้น้อยในส่วนบัตรคนจนนะครับยังมีผู้มีรายได้น้อยในส่วนอื่นอีกนะครับตามมาตรการที่ 2-6 นะครับก็คือสวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นข่าวดีต้อนรับวันปีใหม่นะครับก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับ1 มกราคมปี 67 รัฐบาลมีโปรแกรมที่จะโอนเงินเข้าบัตรคนจนซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็จะมีเงินธงฟ้าสูงสุดถึง 3,000 บาทนะครับและถ้าคิดรวมๆทั้ง3สิทธิ์นะครับที่จะได้รับในวันพรุ่งนี้ผู้ที่ได้รับสูงสุดเลยก็จะได้เงินทั้งสิ้น 3,830 บาทนะครับและก็ยังมีอีกหนึ่งข่าวดีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือข่าวปลอมนะครับบอกว่ารัฐบาลท่านเศรษฐานะครับจะไม่แจกเงินในบัตรคนจนในปี 67 แล้วนะครับแต่หลักฐานที่ผมได้มาในวันนี้นะครับยืนยันอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าปี 67 นี้นะครับรัฐบาลท่านเศรษฐาจะมีการแจกต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นตามข่าวที่บอกว่าปี 67 จะไม่ได้รับเงินกันแล้วนะครับสำหรับบัตรคนจนเป็นข่าวปลอมนะครับข่าวจริงต้องดูของผมนี้นะครับนี่นะครับเป็นหนังสืออีบุ๊กที่ทางรัฐบาลทำมาแจกทำมาให้ประชาชนดูแบบเข้าใจง่ายๆนะครับโดยหนังสือฉบับนี้นะครับเขาเรียกว่างบประมาณฉบับประชาชนปีงบประมาณ 2567 นี่นะครับเจ้าของหนังสืออีบุ๊กนี้นะครับสำนักงบประมาณสำนักนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นข้อมูลข่าวสารที่ได้จากอีบุ๊กฉบับนี้นะครับเชื่อถือได้ 1,000,000% นะครับเพราะว่ารัฐบาลทำมาเองกับมือนะครับโดยเนื้อหาอีบุ๊กฉบับนี้นะครับมีทั้งหมด 60 กว่าหน้านะครับแต่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับจะอยู่ที่หน้า 46 นะครับสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมนี่นะครับสำหรับเงินตรงนี้นะครับเขาเตรียมงบไว้ 374,707.01 ล้านบาทนะครับแต่งบตรงนี้นะครับเขาไม่ได้มาใช้สำหรับบัตรคนจนอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่าเขาให้อะไรบ้างนะครับหัวข้อนะครับก็คือสวัสดิการทางสังคมซึ่งในหน้านี้นะครับเขาจะมีงบประมาณเกี่ยวกับเด็กนะครับงบประมาณเกี่ยวกับผู้สูงอายุแล้วก็งบประมาณเกี่ยวกับผู้พิการนะครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเฉพาะงบประมาณในส่วนของผู้มีรายได้น้อยนะครับจะอยู่ตรงที่ผมไฮไลท์สีม่วงๆนี้นะครับซึ่งงบประมาณในส่วนผู้มีรายได้น้อยนี่นะครับเขาก็จะแบ่งให้อีกเป็น6มาตรการนะครับมาตรการที่1เลยก็คือช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยภายใต้โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้ที่ได้รับเงินนะครับ 14.98 ล้านคนนะครับถ้าคิดเป็นจำนวนเงินนะครับก็คือ 50,015.27 ล้านบาทนะครับใน 50,000 กว่าล้านนี้นะครับเขาก็จะมาแจกเป็นสิทธิ์ต่างๆดังนี้นะครับสิทธิ์แรกเลยก็คือลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนวงเล็บ1นะครับรายได้ตั้งแต่ 31,000 ถึง 100,000 บาทต่อปีจำนวน200 บาทต่อเดือนวงเล็บ2นะครับรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีจำนวน300 บาทต่อเดือนตรงนี้มีข้อสังเกตนะครับสำหรับมาตรการบัตรคนจนในครั้งที่แล้วนะครับเขาจะมีการแบ่งเงินธงฟ้าเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งจะได้200 บาทนะครับกับกลุ่มหนึ่งจะได้300 บาทแต่มาในครั้งหลังนี้นะครับเขาแจก300 บาทอัตราเดียวนะครับแต่ปรากฏว่า ตามข้อมูลที่เขาให้มานี้นะครับเขาจะมีการแบ่งเป็น200กับ300นะครับไม่รู้ว่าเขาพิมพ์ผิดหรือไม่อย่างไรนะครับสำหรับตรงนี้เดี๋ยวต้องลุ้นกันวันที่1มกราคมอีกทีนะครับว่าเขาจะมีการแบ่ง200กับ300อย่างที่เขาพิมพ์มานี้หรือไม่นะครับหรือว่าเขาแจก300เป็นอัตราเดียวนะครับเพราะว่าบางครั้งไอ้คนทำอีบุ๊กฉบับนี้อาจจะเอาข้อมูลเก่าๆมาใช้ก็เป็นได้นะครับส่วนสิทธิ์ที่2นะครับลดค่าก๊าซหุงต้ม80บาทต่อ3เดือนนะครับอันนี้ยังได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับสิทธิ์ที่3ก็เป็นลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางขสมกรถไฟฟ้าบขสรถไฟ750บาทต่อคนต่อเดือนนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าตรงกับปัจจุบันนี้นะครับค่าน้ำประปา100บาทต่อคนต่อครัวเรือนค่าไฟฟ้า315บาทต่อคนต่อครัวเรือนเบี้ยสุดท้ายของบัตรคนจนนะครับก็จะได้รับค่าเบี้ยคนพิการ200บาทต่อเดือนนะครับหรือก็คือเบี้ยผู้พิการเพิ่มเติมนะครับเห็นไหมครับนี่เป็นหลักฐานยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่ารัฐบาลได้มีการตั้งงบประมาณสำหรับแจกทุกท่านที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนประจำปี67นะครับ 50,000 กว่าล้านนะครับส่วนในปี 6869 ก็ค่อยว่ากันนะครับแต่ผมเชื่อว่ารัฐบาลก็น่าจะมีการตั้งงบแจกต่อไปเรื่อยๆนะครับนอกจากผู้มีรายได้น้อยในส่วนบัตรคนจนนะครับยังมีผู้มีรายได้น้อยในส่วนอื่นอีกนะครับตามมาตรการที่ 2-6 นะครับก็คือเงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยและผู้ไร้ที่พึ่งจำนวน 76,500 คนใช้งบประมาณทั้งสิ้น 229.50 ล้านบาทนะครับมาตรการต่อมาก็เป็นปรับปรุงที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยหรือนโยบายบ้านพอเพียงนะครับจำนวน 26,200 ครัวเรือนนะครับใช้งบทั้งสิ้นนะครับ 589.50 ล้านบาทนะครับมาตรการที่ 4 พัฒนาที่อยู่อาศัยเพื่อแก้ปัญหาชุมชนแออัดหรือมาตรการบ้านมั่นคงนะครับจำนวน 3,900 ครัวเรือนนะครับใช้งบทั้งสิ้น 350.22 ล้านบาทนะครับมาตรการที่5นะครับพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลองเปรมประชากรจำนวน 70 ครัวเรือนนะครับใช้งบประมาณทั้งสิ้น 29.82 ล้านบาทนะครับมาตรการสุดท้ายสำหรับท่านที่มีรายได้น้อยนะครับก็คือสนับสนุนการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยผู้มีรายได้น้อยจากการพัฒนาระบบราง340 ครัวเรือนใช้งบทั้งสิ้นนะครับ 96.90 ล้านบาทนะครับและนี่นะครับถือว่าเป็นข่าวดีนะครับรัฐบาลได้มีการตั้งงบไว้ให้กับท่านที่มีรายได้น้อยทั้ง 6 มาตรการเลยนะครับโดยเฉพาะท่านที่มีบัตรคนจนนะครับก็ยังได้รับเงินครบถ้วนกันอย่างแน่นอนในปี 67 นี้นะครับทีนี้ก็มาดูรายการเงินเข้าในวันที่ 1 มกราคมหรือวันปีใหม่นี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับรายการแรกนะครับก็จะเป็นค่าโดยสารขนส่งสาธารณะ750 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับสิทธิ์นี้นะครับกดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็สะสมก็ไม่ได้นะครับโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปชำระค่าตั๋วโดยสารสาธารณะใดก็ได้ในประเภทที่กระทรวงการคลังกำหนดและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดประเภทแรกนะครับก็จะเป็นรถองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับหรือที่เรียกว่ารถขสมกนะครับประเภทที่2ก็จะเป็นรถบริษัทขนส่งจำกัดหรือที่เขาเรียกว่ารถบขสนะครับประเภทต่อมาก็จะเป็นรถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้ามหานคร MRT นะครับแล้วก็ เป็นรถไฟความเร็วสูง Airport Rail Link นะครับทั้ง 3 อย่างนี้เป็นรถไฟฟ้าที่ใช้กันในกรุงเทพมหานครนะครับรายการต่อมานะครับก็จะเป็นรถไฟนะครับซึ่งอันนี้จะใช้ได้กันแทบทั้งประเทศนะครับนอกจากขนส่งดั้งเดิม4ประเภทนี้แล้วนะครับก็จะมีขนส่งที่เพิ่มมาใหม่นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับทางมาตรการบัตรคนจนเขาเปิดให้ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่1ตุลาคม66เป็นต้นไปนะครับแต่สำหรับตรงนี้นะครับขอบอกไว้เลยว่าหลายๆประเภทเขาก็อาจจะยังไม่พร้อมสักทีเดียวนะครับท่านต้องมีการไปติดต่อสอบถามกันเอาเองด้วยนะครับว่าบริษัทไหนหรือว่ารถขบวนไหนที่เขาสามารถใช้บัตรคนจนได้นะครับเพราะบางบริษัทเขาก็เข้าร่วมบางบริษัทเขาก็ไม่เข้าร่วมนะครับรัฐบาลจะไปบังคับเขาทุกบริษัทเลยก็ไม่ได้นะครับประเภทแรกเลยนะครับก็จะเป็นรถเอกชนร่วมขสมกรถเอกชนและส่วนราชการกรุงเทพมหานครนะครับประเภทต่อมาก็จะเป็นรถเอกชนร่วมบขสและรถเอกชนนะครับประเภทต่อมาก็จะเป็นรถ2แถวรับจ้างนะครับและประเภทสุดท้ายนะครับไม่เหมือนใครเลยก็จะเป็นเรือโดยสารสาธารณะนั่นเองนะครับที่ผ่านมามีแต่รถนะครับแต่อันนี้คือเรือนะครับอย่างที่บอกนะครับท่านต้องไปตรวจสอบไปเช็คแต่ละบริษัทกันเอาเองนะครับว่าบริษัทไหนเขาเข้าร่วมมาตรการบัตรคนจนนะครับสิทธิที่2นะครับก็จะเป็นส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG 80 บาทต่อคนต่อ3เดือนนะครับสิทธิ์นี้กดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็สะสมไม่ได้เช่นกันนะครับโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานโดยไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลา3เดือนแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดจะว่าไปแล้วนะครับ80 บาทซื้อถังหนึ่งยังไงก็น่าจะวงเงินหมดนะครับสิทธิ์ต่อมานะครับเป็นสิทธิ์ที่ทุกท่านชอบกันมากที่สุดนะครับก็คือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค300 บาทนะครับสิทธิ์นี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับสะสมก็ไม่ได้นะครับวงเงินชำระค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อใช้ซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตสินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปซื้อสินค้ากับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดอันนี้เป็นกลุ่มทั่วๆไปนะครับจะได้รับ300 บาทนะครับแต่จะมีกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มพิเศษที่จะได้รับเพิ่มอีก 2,700 บาทนะครับและนี่นะครับก็เป็นกลุ่มพิเศษที่ผมพูดถึง 4.2 ผู้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติรอบอุทธรณ์เพิ่มเติมที่ประกาศผลเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2566 นี่นะครับตามตารางเขาจะมีบอกนะครับวันที่ยืนยันตัวตนรอบอุทธรณ์ประกาศผลเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2566 นะครับเมื่อเช็คตามตารางก็จะตรงกับกลุ่มนี้นะครับกลุ่มที่ทำการยืนยันตัวตนในวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับจนถึงวันที่ไม่เกิน 26 ธันวาคม 2566 นะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับวันที่เริ่มใช้สิทธิ์ได้ก็จะตรงกับวันที่ 1 มกราคม 2567 เรียกได้ว่าเงินเข้าฉลองวันปีใหม่พอดีนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับจะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังก็คือตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับจนถึงเดือนธันวาคม 2566 นะครับรวมทั้งสิ้นก็คือ 9 เดือนนะครับ 9 เดือนนี้คือของย้อนหลังนะครับแล้วก็ได้รับของวันที่ 1 มกราคมอีก 1 เดือนนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะได้รับเงินธงฟ้าทั้งสิ้น 10 เดือนพอดีนะครับก็คือ 3,000 บาทนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นเงื่อนไขของการได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะครับทั้งนี้สำหรับวงเงินสิทธิสวัสดิการย้อนหลังจะได้เฉพาะวงเงินในส่วนของการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและร้านอื่นๆตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดวงเล็บร้านธงฟ้าจำนวน300 บาทต่อคนต่อเดือนเท่านั้นและกรณีมีวงเงินคงเหลือจะไม่มีการสะสมไปในเดือนถัดไปมีข้อแม้ด้วยนะครับว่า 3,000 บาทที่ท่านได้รับมานี้นะครับท่านต้องใช้ให้หมดภายในเดือนมกราคม 67 นี้นะครับงานนี้ถ้าท่านใช้ไม่หมดนะครับเมื่อเข้าวันที่ 1 กุมภาพันธ์เมื่อไหร่นะครับไอ้เงิน 3,000 บาทที่เขาโอนให้มาในเดือนมกรานี้เขาก็จะยึดกลับนะครับทีนี้จะไม่มีการโอนย้อนหลังให้กับท่านอีกเด็ดขาดแล้วนะครับสำหรับกลุ่มพิเศษนี้นะครับ